โดนครับโดนแล้วโดนแล้วเพื่อนๆ โอ้โหดิ้นเลยครับ โอ้ โหไปแล้วไปแล้ว สาวกลับครับโอ้
สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาเลาะยิงปลาสานะครับ วันนี้ก็ใช้เป็นปืนตัวนี้นะครับ ตัวปืนมินินะครับ ไม่ได้ออกหมายมา หลายเดือนแล้วตัวนี้ เอามาใช้บ้างนะครับ เดี๋ยวจะลืมกันนะครับ ก็วันนี้บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมากเลย แดดก็ดีครับ ลมไม่แรง เดี๋ยวเรามาเลาะหายิงปลากันนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะเพื่อนๆ นานาก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับผม
ไปไหนแล้ว เมื่อกี้เห็นตัวมันแล้วนะครับแต่มันไม่ขึ้นนะครับ อยู่ใต้น้ำมาขึ้นตรงนี้ครับเพื่อนๆ ใกล้เลยใกล้เลย โดนครับโดนแล้ว โดนครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเพื่อนๆ โอ้โหดิ้นเลยครับ โอ้ โหไปแล้วไปแล้ว สาวกลับครับโอ้จะหลุดเด้อจะหลุดเด้อวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ ปึ๊บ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 โอ้ แรงดีครับแรงดีโอ้ แรงดีครับเข้าต่อแล้วไอ้เหี้ย โอ้ขึ้นแล้วขึ้นโอ้โห กลางหัวเลยครับ เข้ากลางหัวแล้วเพื่อน โอ้โห ไซส์สวยไซส์สวยตัวนี้ มันมาโผล่ใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู โอ้โหเข้าหัวเลยครับ ไซส์สวยครับไซส์สวย ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่ามืดนะครับ ดินอยู่ข้างใต้ โอเคครับเดี๋ยวลงไปเอากันดีกว่าครับเดี๋ยวมันหลุดเนาะ โอ้ย ไม่แห้วแล้วครับ วันนี้ ไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้วอุ๊ย เปิดไว้นี่ก่อนครับ ชิบ ใสสวยครับ ดึงตึงไหมครับ ขึ้นมาบนบกก่อนนะครับ ไซส์ประมาณเกือบโลได้นะตัวนี้ ผมคิดว่าน่าจะเกือบโลครับ โอ้ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอเคได้แล้วครับได้แล้ว เดี๋ยวลงไปดูตัวปลาข้างล่างกัน โอ้ใสสวยมากเลย โอ้ยแจ๋วครับแจ๋ว โอ้โหครับนะเมื่อกี้ก็ยิงปลาช่อนตัวใหญ่ได้ตัวหนึ่งนะครับ ไซส์สวยครับดูครับ ไซส์สวยมากครับ สุดยอดครับ แจ๋วเลยครับเพื่อน แจ๋วเลยครับนะ ไซส์สวยงามมากครับผม ช่อนใหญ่ครับช่อนใหญ่ โดนครับ โดนปะวะโอ้โหไม่โดนว่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย หาย ต่ำไปเหรอวะโอ้โห ช่อนใหญ่มากเมื่อกี้หัวมันแบบ น่าจะเล็งตรงตัวแม่งเอ้ย โห ว่าแล้วต้องมีตัวอีกแม่งมาจริงๆครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ แต่หัวแม่งใหญ่กว่าตัวแรกอีกอะ เริ่มเลยอะโอ้โห ผมเล็งต่ำไปหน่อยเมื่อกี้ มีน้ามาตกปลานะครับ ไม่รู้เขาจะเห็นผมหรือเปล่า โอ้ย เสียดาย หมายหมานนะครับ ต้นนี้ คลิปที่แล้วได้ไซส์ประมาณโล เกือบ2โลเนี่ยครับได้ไป2ตัวใหญ่เลยนะ สุดยอดครับ เดี๋ยววันนี้รอติดตามชมครับว่าจะได้ตัวอีกหรือเปล่าครับ ต้นนี้นะครับต้นหมานผมเลย มาทีไรก็ไม่พลาดนะครับ แต่ต้นนี้มันค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็ปืนวันนี้เอามามัน เป็นปืนสั้นนะครับ ก็ต้อง ปรับระยะการยิงใหม่ นิดหน่อยครับ เพราะว่า ระยะมัน แรงไม่เท่ากับปืนยาวเนาะ แต่มันก็ยิงได้ครับพกพาสะดวกด้วย คล่องตัวสูงครับตัวนี้ โอเค มาดูกันครับจะมีตัวให้ยิงหรือเปล่า ไปเป็นปืนรอครับ โอเค อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับการยิงปลา บางที อยู่ดีปลาใหญ่ก็เข้าครับ เราต้องพร้อมเสมอนะครับ การยิงปลาเนี่ย โอ้โหปลาช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ โดนหรือเปล่าวะแม่งเอ้ย โดนหรือเปล่าวะ เห็นไหมครับเพื่อนๆตัวโคตรใหญ่เลยนะ ยิงเลยหัวเฉยอ่ะโอ้โห ไม่โดนนะครับ โอ้ย จิบแบบเนียนๆเลยโอ้โห เสียดายครับผม เสียดายมาก เผื่อเยอะไปหน่อยครับเมื่อกี้ ขึ้นอีกแล้วครับปลาช่อน เหมือนจะโดนนะครับโดนครับโดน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  เหมือนจะโดนนะครับ โดนครับโดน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  โดนครับโดนแล้ว ลอยมาเลยอุ้ยโดนหาง โดนหางครับเพื่อนๆไซส์ก็ ใช้ได้อยู่ครับ เอาขึ้นมาให้ดูนะครับ ไซส์ก็ประมาณ5ขีดไปครับ 4-5 ขีดได้ครับตัวนี้ ไซส์สวยอยู่นะครับโอ้ดิ้นละดิ้นละโอ้ โอ้ดิ้นใหญ่เลย โอเคครับเดี๋ยว ไปเก็บปลาข้างล่างก่อนนะครับ ครับนะเมื่อกี้ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ไซส์ ประมาณ 2-3 ขีดครับ 3-4 ขีดประมาณนี้ครับ ไซส์ก็สวยอยู่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมลองชั่งดูนะครับ น่าจะประมาณ 3 ขีดไปผมคิดว่านะ 3 ขีดได้ ชิบกว่า อุ้ยดิ้น แรงดีไปเฮ้ย โอเค รอบแรก3 ขีดนะครับ3 ขีด 6เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบครับ ใหม่3 ขีด 6ครับ ประมาณ3 ขีดครับผมนี่นะครับ3 ขีดกว่าเกือบ4 ขีดนะครับ ไซส์สวยอยู่ โอเคครับ
ครับนะตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ มาสรุปผลงานครับ วันนี้ได้ปลาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ จะเป็นปลาช่อน 2นะครับ แล้วปลาสลิด1นะครับผม ก็ฝากนะที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ